แหวนเรียกทรัพย์ สวมที่นิ้วไหนถึงจะรวย แหวนไม่ใช่เพียงเครื่องประดับที่เสริมความสวยงามเท่านั้น แต่ในทางความเชื่อและฮวงจุ้ย ยังถือว่าเป็นสัญลักษณ์เรียกทรัพย์ เสริมโชค และปกป้องคุ้มครองผู้สวมใส่ได้ด้วย ที่สำคัญ การเลือกสวมนิ้วที่ถูกต้อง ยังเชื่อกันว่า สามารถกำหนดทิศทางของโชคลาภและการเงินในชีวิตได้ วันนี้เรามาลองดูกันครับว่า การใส่แหวนแต่ละนิ้วมีความหมายอย่างไร และนิ้วไหนที่ช่วยเรียกทรัพย์ได้มากที่สุด หนึ่ง นิ้วโป้ง นิ้วโป้งแทนพลังอำนาจและการควบคุม หากสวมแหวนที่นิ้วนี้ เชื่อว่าจะช่วยเสริมบารมี เหมาะสำหรับคนทำธุรกิจ การบริหารงานและการเงินก้อนใหญ่ สอง นิ้วชี้ นิ้วแห่งการนำทางและความมั่นใจ สวมแหวนที่นิ้วชี้ เชื่อว่าจะช่วยให้มีโอกาสใหม่ๆเข้ามา เสริมโชคลาภด้านการงาน ทำให้มีผู้ใหญ่คอยสนับสนุน และเหมาะกับคนที่ต้องการความก้าวหน้า สาม นิ้วกลาง เป็นนิ้วที่เชื่อมโยงกับความมั่นคงและการป้องกันภัย การใส่แหวนที่นิ้วกลาง จะช่วยปัดเป่าเคราะห์ร้าย ป้องกันการสูญเสียทางการเงิน และยังช่วยให้การเงินคงที่ไม่รั่วไหล สี่ นิ้วนาง นิ้วนางเป็นสัญลักษณ์ของความรักและความมั่งคั่ง หากสวมแหวนที่นิ้วนี้ เชื่อว่าจะช่วยเสริมเสน่ห์ เรียกลูกค้า ทำให้การเงินคล่องตัว เหมาะสำหรับคนค้าขาย และผู้ที่ต้องการเสริมโชคเรื่องความสัมพันธ์ ห้า นิ้วก้อย นิ้วแห่งเสน่ห์และการเจรจา การใส่แหวนที่นิ้วก้อย เชื่อว่าจะช่วยให้พูดจามีคนเชื่อถือ ได้รับความเมตตา และยังดึงดูดโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิต เหมาะสำหรับนักขาย พ่อค้าแม่ค้า หรือคนที่อยากเสริมดวงการเงิน เคล็ดลับเพิ่มเติมนะครับ ถ้าอยากเสริมดวงด้านการเงิน แนะนำให้ใช้แหวนที่ทำจากทอง หยก หรือเงิน เพราะถือเป็นธาตุที่เกี่ยวข้องกับความมั่งคั่ง ถ้าอยากเน้นโชคลาภจากการเสี่ยงโชค ควรเลือกแหวนที่มีลวดลายพญานาค หรืออัญมณีสีเขียว หรือทอง สำคัญที่สุดคือ ใส่ด้วยศรัทธา และใช้แหวนเป็นเครื่องเตือนใจให้เราทำสิ่งดีๆ เงินทองก็จะเข้ามาเองครับ สรุป การใส่แหวนไม่ใช่เพียงความสวยงาม แต่ยังเป็นเคล็ดลับเรียกทรัพย์และเสริมโชคลาภ หากเลือกสวมให้ถูกนิ้ว ถูกอัญมณี และใช้ด้วยความศรัทธา เชื่อว่าจะช่วยให้การเงินคล่องตัว ร่ำรวย และมีโชคเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ใครกด SUBSCRIBE กดติดตามช่องนี้ ขอให้รวย ขอให้หมดหนี้ ขอให้ถูกหวย ขอให้โชคดีทุกงวด